ขอไปนั่งบนเก้าอี้คุณหน่อยนะเมี้ยว ส่องพฤติกรรมทำไมแมวชอบใช้เราเป็นเก้าอี้ เหล่าทาสแมวคงจะรู้ดีกับพฤติกรรมของเจ้านายที่บางครั้งก็ชอบมานั่งหรือนอนบนตัวเรา ซึ่งเหตุผลของเจ้านายก็คือ 1. แมวชอบที่อุ่นๆ และความอุ่นจากร่างกายมนุษย์ก็พอเหมาะพอดีที่จะเป็นเบาะสำหรับแมว 2. แมวชอบความสบาย นอกจากตัวมนุษย์จะอุ่นแล้ว ยังมีความนุ่มสบายเหมาะจะเป็นเตียงสำหรับน้องแมวด้วย 3. แมวต้องการมีปฏิสัมพันธ์กับคุณ บางครั้งแมวก็ทำเพราะกำลังต้องการเรียกร้องความสนใจจากคุณ และต้องการคนเล่นด้วย 4. รู้สึกปลอดภัย แมวเป็นสัตว์ที่ระวังตัวมาก หากแมวนั่งหรือนอนบนตัวคุณ แสดงว่าน้องกำลังไว้ใจคุณ 5. แมวชอบกลิ่นคุณ และ 6 คือน้องแมวกำลังแสดงความเป็นเจ้าของ แมวกำลังทำสัญลักษณ์แสดงความเป็นเจ้าของบนตัวมนุษย์คนโปรด โดยการนั่งทับเพื่อแสดงความรักและความไว้ใจนั่นเอง